สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกุมภ์กับชาวลัคนากุมภ์ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านใดที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วไปที่ Playlist นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคำทำนายดวงทั่วไปของชาวราศีกุมภ์กับชาวลัคนากุมภ์ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบหก กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมของทุกปีค่ะ เราก็จะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ต่างประเทศเปิดทำนายดวงให้นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอบูชาครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์และยิปซี เราจะมาดูดวงในเดือนธันวาคมนะคะ ของราศีกุมภ์คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งราศีกุมภ์กับลัคนากุมภ์นะไพ่มันสะท้อนความรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนคุณน่ะ กลัวว่าคนอื่นน่ะ จะรู้ความลับบางอย่างของคุณน่ะ คุณเลยพยายามที่จะแบบเหมือนพยายามที่จะปกป้องอะไรบางอย่างอ่ะ เพื่อไม่ให้มีคนน่ะเข้ามาแย่งของรักของคุณไป เหมือนคุณน่ะพยายามจะปกป้อง ตัวคุณน่ะพยายามที่จะ ปกป้องสิ่งมีค่า บางอย่างอะ เหมือนคุณน่ะมีมีบางอย่างที่ คุณรักมาก ชอบมาก และคุณก็พยายามปกป้องสิ่งนี้อ่ะเพราะคุณรู้ว่ามันมีคนน่ะที่จะเข้ามาเป็น มารหัวใจ เหมือนคุณมีความรักมีความลุ่มหลงในบางอย่างและคุณก็กลัวมากเลยว่าจะมีคนน่ะมาแย่ง ของของคุณไป เหมือนคุณน่ะรักมากหวงมากเป็นความ ลุ่มหลง เป็นความรัก เป็นความลุ่มหลง คือคุณรักแล้วก็ทนุถนอมสิ่งสิ่งนี้มากอ่ะแล้วคุณก็ คาดหวังว่า คนคนนี้ จะเข้ามาเติมเต็มสิ่ง ที่เจ็บปวด แต่ด้วยพลังอำนาจของเนี่ย แต่ด้วยพลังอำนาจของบางอย่างอ่ะที่ มันเข้ามากระทบอ่ะมันเหมือนเป็นราหูเป็น เป็นสิ่งที่คุณอ่ะ คาดไม่ถึงอ่ะว่า มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น โดยที่คุณเนี่ย ไม่คาดคิดมาก่อนอะว่า มันจะเป็น เรื่องนี้ทำให้คุณต้อง สูญเสียคนคนนั้นไป คุณมีความรัก และคุณก็หวงมากแต่มันมีลางร้ายอ่ะเนี่ยเป็นพระจันทร์แดงอ่ะมันมีลางร้ายบางอย่างเข้ามา ทำลาย สิ่งมีค่าที่มันอยู่ในใจของคุณน่ะ เหมือนคุณน่ะรักใครบางคนน่ะแล้วคุณก็หวงเขามาก แต่มันเป็นกรรมเก่ามันเป็นลางร้ายมันเป็นกรรมเก่าอ่ะที่มันเข้ามาทำร้ายจิตใจของคุณน่ะทำให้คุณต้องสูญเสียคนคนนั้นไป และคุณก็ไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จนทำให้คุณเนี่ยต้องหันไปหาเนี่ยไปพึ่งเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงเดือนธันวาเนี่ยคุณจะมีปัญหาหนักๆเข้ามามันทำให้คุณเนี่ยตรอมใจ แล้วก็กินเหล้าเก่งเที่ยวเก่ง คุณจะไปชอบใครบางคนน่ะที่คนคนนี้ คุณจะไปชอบใครบางคนน่ะซึ่งคนคนนี้เป็นได้ทั้งดีและร้ายในตัวในบางครั้งอ่ะก็เป็นแสงแดดที่ร้อนแรงแต่ในบางครั้งก็เป็นพระจันทร์ที่ให้ความรู้สึกเยือกเย็น เหมือนคุณน่ะมีความรักและคุณก็ลุ่มหลงในตัวคนคนนี้มาก คุณมีความรักคุณลุ่มหลง คุณชื่นชอบคนคนนี้มาก ในบางกรณีเนี่ยเหมือนคุณอะกำลังรอคอยสิ่งที่มันมาไม่ถึงอะให้มันมาถึง คุณมีความรักให้กับใครบางคนอะซึ่งคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่คุณไม่สามารถบอกใครได้อะมันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่า คุณอะเป็นคนมีเสน่ห์อะคือตัวคุณอะเป็นคนมีเสน่ห์ มันมีคนอะผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณอะเยอะแยะเลย มันมีหลายคนที่เขาผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ มีทั้งคนสวย คนไม่สวย คนหล่อ คนไม่หล่อ คือในชีวิตของคุณน่ะ คุณเจอดอกไม้งามอ่ะ เยอะแยะเลย แต่มันมีอยู่ดอกเดียวอ่ะ ที่ว่าเหมือนคุณจะรักคนคนนี้เป็นพิเศษอ่ะ ชาวราศีกุมนะ กับชาวลัคนากุมเนี่ย เหมือนคุณจมดิ่งเข้าไปในความรู้สึกของตัวเองที่มันลึกซึ้งอ่ะ มันเป็นความรักที่มาพร้อมความเจ็บปวดอ่ะ มันเป็นความรักที่มันมาพร้อมความเจ็บปวด แล้วคุณไม่สามารถตัดใจจากคนคนนี้ได้ คุณน่ะมีแววและมีแนวโน้มที่จะหมกมุ่น ที่จะพยายามสร้างความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามมากจนเกินไป คุณมีแนวโน้มที่จะหมกมุ่นในการคิดที่จะสร้างความสัมพันธ์หรือไปตามตื้อเนี่ยคือไปตามตื้อเพศตรงข้ามมากจนเขารู้สึกหวาดกลัวในตัวคุณ คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นลักษณะเหมือนพวก stalker อะชอบแอบดูแอบส่องแอบเดินตามสะกดรอยตามอ่ะคือบางครั้งเนี่ยคุณทำตัวเหมือนคนที่ป่วยเป็นโรคเป็นโรคประมาณว่าแบบโรคคลั่งดาราเออพวก stalker อ่ะก็คือพวกคลั่งดาราอย่างดารานักร้องที่ดังๆอ่ะบางคนก็เจอแฟนคลับตามตามถึงบ้านตามตื้ออะไรแบบเนี้ยคุณน่ะตัวคุณน่ะมีแนวโน้มที่จะหมกมุ่นในความคิดที่อยากจะสร้างความสัมพันธ์เนี่ยแถวเนี้ยมันแปลได้นะแถวเนี้ยมันแปลว่าเหมือนตัวชาวราศีกุมเนี่ยคือคุณน่ะมีแนวโน้มที่จะหมกมุ่นในการคิดที่จะพิชิตใจเพศตรงข้าม คุณหมกมุ่นมากเกินไป คุณหมกมุ่น คุณมีความคิดอยากจะตีสนิทกับเขา อยากจะสร้างความสัมพันธ์กับเขา อยากจะใกล้ชิดเขา อยากจะพิชิตใจ อยากจะตาม คุณอยากจะตามจีบ อยากจะตามตื้อ อยากจะเอาชนะใจ มีความคิดที่อยากจะไปหาเพศตรงข้าม อยากจะตามตื้อ อยากจะตามจีบ อยากจะสะกดรอยตาม อยากจะไปหาเขาอ่ะ ซึ่งมันมากจนเกินไป และสิ่งนี้มันอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนในภายหลังได้ เพราะคุณต้องดูก่อนว่าเพศตรงข้ามคนนั้นน่ะเขาชอบคุณไหม หากคนคนนั้นน่ะเขาไม่ได้ชอบคุณเลยอ่ะ เขาจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่ารังเกียจแต่ถ้าหากเขาสนใจคุณน่ะ เขาก็มองว่าคุณน่ะ เออ ตลกดี มีความพยายาม แต่ถ้าหากเขาอ่ะรู้สึกรักคุณชอบคุณเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายเลย คือคุณน่ะ ไม่ต้องดิ้นรนหรือพยายามมากจนเกินไป คุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดิ้นรนหรือพยายามมากนัก เพราะคนคนนั้นเขารักคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าคนคนนั้นน่ะ เขาไม่ได้รักไม่ได้ชอบคุณ เขาไม่ได้สนใจคุณ เขาไม่ได้รัก เขาไม่ได้ชอบคุณน่ะ มันก็เป็นการที่ว่าคุณน่ะ สร้างบาดแผลในใจให้ตัวเอง และเป็นการทำร้ายตัวเอง ไม่เห็นคุณค่า ไม่เคารพตัวเอง เป็นการทำร้ายตัวเอง และเป็นการทำให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะว่าถ้าคุณไปยุ่งกับเขามากๆเนี่ย เขาอาจจะแจ้งความหรือว่าทำให้คุณเนี่ยเสียชื่อได้ เขาอาจจะแจ้งความคุณก็ได้นะ เพราะดูจากไพ่ชุดนี้มันเป็นเหมือนกับว่าคุณน่ะ อยากจะสร้างความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม เหมือนคุณน่ะมีความรู้สึกหึงหวง ต้องการจะครอบครอง คุณมีความรู้สึก หึงหวง ต้องการจะครอบครองคนคนนี้ อยากจะได้เขา อยากจะครอบครองเขา ประมาณนั้นนะคะ ก็มาดูกันต่อ เราจะใช้ไพ่ออราเคิลดูนะคะ วิหาร วิหารบูชาเทพ การนั่งสมาธิ เทวทูตไมเคิล ประตูที่มีหลายๆบาน พายุหมุนลุ้นรัก สตรอม หยินหยาง ชายและหญิง เออ เหมือนคุณจะเข้าทางทางพวกฝึกพลังจิต ฝึกสมาธิ เหมือนกับว่าในเดือนธันวาคมเนี่ย คุณมีแนวโน้มอ่ะจะไปฝึกนั่งสมาธิที่วัด คุณอาจจะไป คุณน่ะ ตัวคุณน่ะ อาจจะไปฝึกกรรมฐาน ฝึกนั่งสมาธิ ฝึกพลังจิต คุณมีเทวดาปกป้องคุ้มครองที่แข็งแกร่งมาก เทวดาที่ดูแลคุณเนี่ยเป็นเทพนักรบ เพราะว่าเทวทูตไมเคิลเนี่ยท่านมีดาบด้วย เป็นเทพนักรบ การที่คุณนั่งสมาธิเนี่ยนะ เทวดาประจำตัวของคุณน่ะเขาก็ได้บุญ ในเดือนธันวาคมเนี่ย คุณควรจะไปวัดทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว ก่อนนอนน่ะให้สวดมนต์ ให้สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร มันจะมีปัญหาเข้ามานะ เนี่ยมันจะมี storm เนี่ย warning เนี่ย ก็คือมันจะมีปัญหาเข้ามา แต่คุณเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยร้อนและเย็นน่ะ หยินหยางอ่ะ ความร้อน ความเย็น เพศชาย เพศหญิงอ่ะ คุณอ่ะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยสติ คุณจะมีทางออกในการแก้ปัญหาในหลายๆบานน่ะ ประตูที่มีหลายบาน คุณจะมีปัญหาก็จริงนะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องตกงานน่ะ แต่คุณก็ได้เงินทางอื่น คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักอ่ะ แต่คุณก็ได้เพื่อนอ่ะ ดีๆ คุณอาจจะไม่สมหวังในความรักกับผู้หญิงคนนี้ แต่มันก็มีคนอื่นน่ะ มามอบความรักมาสนใจคุณ คือคุณน่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่สิ้นไร้ไม้ตอก ในทางกลับกันเนี่ย คุณเป็นคนที่ฉลาดและมีสติมาก คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะ ในช่วงที่คุณเนี่ยเกิดความสับสนในชีวิต นั่นก็คือคุณต้องเข้าหาทางศาสนา คุณต้องเข้าวัดทำบุญ คุณต้องแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ต้องทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ปัญหาที่มันหนักใจเนี่ย มันทุเลาเบาบางลง เราก็มาดูกันต่อนะคะในเดือนธันวาคมเนี้ย คุณมีดวงที่จะได้ไปร่วมงานเลี้ยง อาจจะเป็นงานแต่งงาน อาจจะได้การ์ดเชิญไปงานแต่ง งานแต่ง งานบวช งานเลี้ยงวันเกิด งานแซยิด งานชุมนุมศิษย์เก่า งานเลี้ยงนัดเจอสังสรรค์เพื่อนเก่า อาจจะมีเพื่อนเก่าหลายคนเนี่ยนัดเจอคุณเพื่อสังสรรค์ คุณอาจจะต้องวางตัวให้มันดีหน่อย เพราะว่าคนที่เข้าหาคุณเนี่ยเขาก็ใส่หน้ากากไม่ได้จริงใจกับคุณ สังคมเป็นแบบนี้แหละ ทุกคนก็ใส่หน้ากากเข้าหากัน ลับหลัง อาพอคุณเดินออกมาเนี่ย เขาก็นินทาคุณ แต่พอคุณอยู่ต่อหน้าเขาเนี่ย เขาก็พูดดี เวลาคุณเดินออกมา เขาก็หาเรื่องจับกลุ่มนินทา คนไหนเดินออกมา คนนั้นก็จะโดนนินทา คนไหนเดินเข้าไปอยู่ในกลุ่มก็จับกลุ่มกันนินทา ก็หนีไม่พ้นเรื่องการนินทาว่าร้าย คุณจะได้เจอจิ๊กซอว์ที่ตัวเองตามหา คุณจะได้เจอคนที่เขามีเคมีตรงกับคุณ ในเดือนธันวาคมนี้คุณจะต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างมากเพื่อให้ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยมันไปต่อได้ยาวๆ คุณเป็นคนที่มีโปรไฟล์น่าสนใจ มีเพศตรงข้ามหลายคนเลยชอบคุณ มีประตูอยู่หลายบานนะ เนี่ยประตูบานนี้เปิด ประตูบานนี้ปิด ประตูบานนี้เริ่มแง้ม คุณมีทางออกในชีวิต ถ้าทำงานที่นี่แล้วไม่สบายใจ ก็ให้ย้ายไปทำงานที่อื่น ถ้าอยู่เมืองไทยแล้วมันไม่รวย ก็ให้ย้ายไปทำงานเมืองนอก คุณมีทางออกในชีวิต และในเดือนนี้คุณก็จะมีความสุขมากขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความสุขมากขึ้น ความสุขนี้ก็เป็นความสุขที่คุณเนี่ย ฉันรอคอยมานานแล้วนะ ฉันน่ะอยากมีความสุขเหลือเกิน ฉันน่ะรอคอยมานานแล้วว่าเมื่อไหร่ฉันจะมีความสุข คุณรอคอยที่จะมีความสุขมานานเหลือเกิน มีดวงต้องเสียเงิน ค่าใช้จ่าย ค่านู่น ค่านี่ ปัญหาที่มีเนี่ยมันจะได้รับการแก้ไข คุณน่ะเป็นที่รักของเพื่อน ครอบครัว คนใกล้ชิด จะมีการวางแผนเดินทางไกล จะมีการวางแผนและปฏิบัติ จะมีการวางแผนและปฏิบัติ ซึ่งแผนการนี้มันก็เป็นแผนการในอนาคตในการหาเงิน เพราะว่าคุณน่ะ ช่วงเดือนธันวาเนี่ย คุณจะต้องเสียเงินเยอะเลย ค่านู่น ค่านี่ ค่าซ่อมบ้าน ค่าซ่อมรถ ค่าใช้จ่าย ค่าผ่อนนู่น ค่าผ่อนนี่ มีดวงที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ ต้องเสียเงิน มีเรื่องเข้ามากระทบจิตใจ ต้องเสียเงินเสียทองเยอะแยะ สิ่งนี้มันทำให้คุณเนี่ยว้าวุ่นมาก แน่นอนเลยค่ะ เนี่ย ในเดือนธันวาเนี่ย คุณจะได้นัดสังสรรค์กับเพื่อน เนี่ยเป็น friend and colleague คือคุณน่ะจะได้นัดเจอเพื่อนเก่าอย่างแน่นอน และเป็นช่วงที่มีความสุขมาก และคุณน่ะจะได้ไปหาพวกหมอดูร่างทรง อาจจะได้ไปหาพวกหมอดูร่างทรงในการทำนายดวง คุณน่ะมีความสับสนในเรื่องธุรกิจนะ เพราะคุณกลัวว่าธุรกิจที่ดำเนินอยู่เนี่ยมันจะถึงทางตัน แต่ขอให้คุณเนี่ยมั่นใจนะในตัวเองอะว่าคุณน่ะมีความสามารถมากพอ และการที่คุณมีความสามารถเนี่ยสิ่งนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคตแน่นอนค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ